ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถอีโคคาร์ห้าประตูเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้ หมื่น บาทขึ้นไป ยังไม่รู้จะออกคันไหนดีนะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ น้องมิราจ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ รถอีโคคาร์นะคะ จากค่าย Mitsubishi นั่นเองนะคะ มาทำความรู้จักมิราจกัน คันนี้นะคะ น้องเป็นมิราจ จี แอล เอ็กซ์ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ รถเกียร์ออโต้ กระจังหน้านะคะ โฉมแบบ น่ารักน่ารักนะนะคะโฉมก่อนหน้า Minor Change นะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ใส่กิ้งกิ้งเลยนะคะ ไฟ daylight มาให้ด้านล่างด้วยค่ะ คันนี้นะคะพลอยลงแม็กใหม่ ยางใหม่ให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กยางขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าค่ะ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ นี่ มือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ สำหรับงาน ฉ่ำนะคะ โดยรวมแล้วนะ ขัดเคลือบสีแล้วคือขึ้นเงาวาวมากเลยนะ รถสีดำนะคะ แม็กนะคะ เข้ากันได้ดีเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ หรือใครอยากได้ล้อเดิม ล้อเดิมก็บอกได้นะนะคะ เรามีล้อเดิมให้ แต่แม็กก็สวยดีนะคะ แผ่นกั้นโซนนะคะ ม่านกั้นโซนตรงนี้ก็มีมาให้ด้วย ห้องสัมภาระนะคะ ใส่ของได้กำลังดีนะคะ กระเป๋าเดินทางใบเล็กสองใบได้ เบาะพับราบได้นะคะ ให้ดูว่า รถที่ไม่เคยชนหนัก เปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆมานะคะ เขาก็จะมีเม็ดอาร์คแบบนี้ เดิมจากโรงงานนะคะ น็อตเดิม ตะเข็บเดิมแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ ถือว่าโดยรวมแล้วนะคะ รถถ้าเดินทางคนเดียวบ่อยๆนะ เดินทางสองท่านนะคะ ไม่ได้มีการขนของอะไรใดๆเยอะนะคะ เป็นรถเล็กๆนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้ค่ะ มาดูกันที่ที่นั่ง ของผู้โดยสารกันบ้างนี่ค่ะ ถ้าบังเอิญเรามีเพื่อนต้องร่วมเดินทางนะคะ ก็นั่งได้กำลังดี เดี๋ยวพลอยทำความสะอาดให้นะ ตรงนี้นะคะก็ได้เบาะผ้านะคะ ดีไซน์เรียบง่าย นี่ สำหรับที่นั่งคนขับ นะคะ ก็จะได้เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกัน แบบนี้มาให้เลย นะคะ บรรยากาศภายในก็ไม่ได้รู้สึกคับแคบใดๆนะทุกคน ก็กำลังดีนะคะ เดินทางกันได้ใกล้ๆได้หมดเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้นะ มิราจ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ไมล์เขาก็จะวิ่งไปอยู่ที่ แปดศูนย์เก้าสองสอง แปดศูนย์เก้าสองสอง ตรงนี้นะคะ เป็นรถที่ เช็คทุกระยะมา แล้วเราก็เช็คระยะให้แล้วด้วยนะคะ นี่ภายในนะคะก็ จะมีจอนะคะที่คอนโซลแบบนี้มาให้นะคะ เป็นจอศูนย์เดิมนะคะ Mitsubishi Motors ช่องเสียบสาย USB อยู่นี่นะคะ AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูแบบนี้ นะคะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของจอนะคะที่สามารถกดปุ่มเนี่ยทัชสกรีนง่ายๆเลยแบบนี้ นะคะ จะไปวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะได้หมดนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ พอเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้แล้วเนี่ย เวลามีสายเข้าเพื่อนๆสามารถรับสายวางสายนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ เขามีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายให้ ปรับโหมดต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดวิทยุบลูทูธ AUX นะคะ ได้หมดเลย แม้กระทั่งช่องเสียบแผ่น ซี ดี ก็มีด้วยเช่นกัน เผื่อใครมี ซี ดี เพลงที่ชอบนะคะ ก็สามารถเปิดใส่ได้ง่ายๆเลยนะคะ เกสใส่ของค่ะ เดี๋ยวเราจะติดภาษีพรบไว้ให้นะคะ ภาษีพรบไม่ได้บวกเพิ่มนะนะคะ ต่อให้ฟรีค่ะ ที่วางแก้วนะคะ เกสใส่ของเกียร์ออโต้คือพร้อมใช้งานนะ แบบเบสิกใช้งานง่ายๆเลยเพื่อนๆดูสินะคะ มิราจรถเล็กๆ ห้า ประตูนะคะ ใครมีโจทย์ว่าหารถเล็กๆ ห้า ประตูผ่อนไม่เกิน ห้าพัน คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ มิราจ จี โอ เอ็กซ์ เครื่อง พันสองร้อย รถปี ยี่สิบ นะคะ คันนี้ค่ะก็เป็นรถใหม่นะคะ วิ่งไปกำลังดีนะ วิ่งไป แปดหมื่น โลนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาพิเศษจบสดนะ ได้ที่ สองเก้าเก้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดทั้งค่างวดทั้งค่าน้ำมันนะ เพราะเขาอยู่ในรถกลุ่ม อีโก้ค่ะนะคะ ก็จะดีตรงที่ว่าจะช่วยคุณนะคะ ประหยัดน้ำมันได้นี่ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เล็กนะคะ แต่ออปชันไม่เล็กได้มาเยอะมาก ฝากกันไว้ด้วยค่ะขับสำหรับคันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ